불 꺼진 romantic you're my life. 내 주위는 온통 lovely day. 내 눈 속에 비친 aerosol. I'm feeling lonely. 그 말 끝대고 말해줘요 honey. 다시 crying in my room. 숨기고 싶어. But still I want it more, more, more. I give a second chance to Cupid. 날 믿은 내가 정말 stupid. 보여줄게 숨겨왔던 love is it real? Cupid is so dumb.
'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องแมม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันที่
25ค่ะ
25 ตุลาคมนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ เรากลับมาแล้วกับเขาเรียกอะไร เนี่ยมาดูทางนี้ เป็นไง
เรากลับมาแล้วไม่รู้ไปไหนมา
ไปน่านมาพี่
เขาไปคนเดียวเราทำงานอยู่
อ๋อเหรอไป
อืม
โอเคผมเพิ่งกลับจาก
ผมกลับมาแล้ว
จังหวัดน่านนะครับผม
ค่ะ
ไป สำรวจตลาดมานะครับ
อ๋อค่ะไปพักผ่อนสมองไปทำการตลาด
ไป สำรวจตลาดมานะครับ ก็ ท่องเที่ยวช่วง วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับรถเยอะ
วันหยุดยาว
คนจับจ่ายใช้สอยครับมีกำลังกันทุกคนแล้วเดี๋ยวนี้
การเงินสะพัดเศรษฐกิจดีขึ้น
นะครับสำหรับใครที่กลับจากการพักผ่อนแล้วเที่ยวเสร็จแล้ว
ค่ะ
โล่งๆแล้ว มาเลย มีรถสวยๆนำเสนอสักหนึ่งคัน
ค่ะ
นะครับ เป็นรถอะไรน้องแหม่ม
NLR 130 แรงค่ะเป็น
สวยไหม
สวย
ผมบอกได้เลยว่าหาสวยกว่านี้ก็ไม่ง่าย
สภาพนางฟ้า
ได้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วด้วยตัวนี้ปี18 แล้ว
ค่ะ ปี 61 ปี61
นี่เดี๋ยว ให้ดูภายในตากล้องมา เฮ้ยคุณหมีคันนี้วิ่งเท่าไหร่วะ ไปไหนล่ะ
ไปไหน
เอากุญแจมาสตาร์ทหน่อย อยากรู้
ซื้อมาอีกตัวหนึ่งได้ไหมอยากให้คุย3คนอ่ะ
ไม่ได้มันรับได้สองคนใช่ไหม
น่าจะเจียวจ้าว
เท่าไหร่ฮะ
89,000 โล
เฮ้ยพูดเล่นมานะ
ไม่มันวิ่งน้อยจังอ่ะกับ
หมี
พี่หมีมั่วปะเนี่ย
89,048 โลใช่
ทำไมวิ่งน้อยจัง เดี๋ยวก็มีคำถาม
อุ้ย ทำไมอ่ะก็วิ่งน้อยไม่ดีไง
ก็ทำไมวิ่งน้อยจัง วิ่งน้อยนะคะ ไม่แท้1,000,000%
ใครอยากได้วิ่งเยอะแนะนำครับรถเซเว่นครับเขาขายทุกปี
เขาโละ
800,000 โลต้องมีครับลองไปดูได้เลย อันนี้สวยนะพี่ๆดูภายในดิ แม่ภายในเป็นไงเบาะตึงไหมเบาะตึงไหม
ภายใน เบาะตึงๆ <laughs> ขอยืมคำพูดพี่หมีเบาะตึงๆค่ะ
<laughs> แอร์แบ็กแล้วนะครับ จกไฟฟ้าแล้วนะครับ คันนี้
อุปกรณ์ใช้ได้ทุกชิ้นนะคะในรถ
เสียไหม
ไม่เสียเลยแปลกมากที่มันไม่เสีย
โอเคถ้าไม่เสียก็นับว่าดีนะครับนับว่าเป็นเรื่องที่ดี
ถ้าเสียก็1,000 กว่าบาท <laughs>
<laughs> คันนี้นะครับต้องบอกว่าเดิมทุกชิ้น ไม่เคยทำสีแม้แต่จุดเดียวนะคันนี้ ไม่เคยทำสีแม้แต่จุดเดียวนะครับ กระทะผ่าเรียบร้อยยางมิชลิน XCD2
โอ้ ได้ยางดีด้วยนะคะคันนี้
ครับ ตู้ เป็นตู้เบาก็คือตู้สมัยใหม่เขาเรียกว่าตู้เบาตู้แบบนี้ไม่หนักหรอกนะครับ
ตู้บรรทุก ตู้เบา
ก็เป็นความยาวมาตรฐานที่ใช้กันเลยนะครับ นี่เป็นไง
เดี๋ยวให้
ต้องบอกเลยนะว่าหน้านี้ไม่เคยทำสีนะทั้งคัน
หน้าเดิมๆเนี่ย
รถคันนี้ไม่เคยทำสีทั้งคันนะครับ มีแบบสะเก็ดหินบ้างอะไรบ้างก็
นี่โลโก้อะไร
ถ้าจะให้ทันอันนี้ไม่แน่ใจว่าลืม
ไม่แน่ใจ
เคยหาข้อมูลทีนะมันเป็นเหมือนระบบ E อะไรเขาแล้วทักอย่างอ่ะ
อ๋อ
คือถ้ามีไอเนี้ยแพงกว่าปกติ 40,000 ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
เป็นตัวท็อปเหรอเนาะเอาง่ายๆ
มัน
ท็อปไหม
เขาเรียกอะไรวะจำไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ TBX มันจะเขียนเทเลเทค ไม่รู้อะไรช่างมันอ่ะพี่
ตากล้องมั่ว
ไม่ได้สาระสำคัญ
เริ่มชอบอยากรู้เรื่องที่ไม่สมควรรู้นะหนู
ไอตากล้องเนี่ยมึงมั่วแล้วนะ
สติกเกอร์ยังอยู่นะ เป็นไง
อยู่ไม่จะให้ดูว่ามันไม่เคยมีการติดกาวและพ่นสี
ร่องรอย
นะครับดูง่ายๆนะครับเนี่ย
ค่ะ
รถใหม่ๆมันดูไม่ยากครับ จริงรถมือสองดูง่ายซื้อง่ายนะครับ
เพราะว่าโอ้เรามีเทคนิคในการดูเราสอนทุกคลิปนะคะ
80,000 โลเองคันนี้ผมว่าสมควรซื้อเป็นอย่างยิ่งนะครับ
วิ่งน้อย
ราคาเท่าไหร่นะน้องแหม่ม
685,000 บาทค่ะ
โอ้ขายถูกด้วยนะครับ
เงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ยินดี
ขายถูกด้วยขายถูกเหมือนร้อนเงินนะครับ
พี่หมีไม่ทำงานเลยดูดิใช้เขายกหัว
นี่ครับ หัวเบา
หัวเบา
เดิมๆนะครับ
ถ้ายกยากๆก็จะเป็นหัวหนัก
ใช่
<laughs>
ถ้าเกิดเมื่อคืนนี้เมาก็จะเริ่มหนักหน่อยๆครับหัว
หนักหัวหน่อยๆ
ใช่เอาเหรอไม่เหมือนกันเหรออ๋อไม่เหมือนเหรอ
ไม่ร ถใหม่ๆหัว
แสดงว่าน้องแหม่มไม่ได้ทานเหล้ามาเมื่อคืนถ้าเกิดทานมาเนี่ยยกไม่ขึ้นเลยนะ
ไม่ได้ทานเหล้าหัวเบา ใช่
ตากล้อง เป็นไงคัสซี เติมมอเตอร์คาร์
การันตีด้วยค่ะซีเติมออโต้คาร์
มาตรฐานพี่มาตรฐานจริงๆรถ
มาตรฐาน ยังเงาเงาอยู่เลย
สวยมาก สวยมากต้องบอกว่าสวยมาก
ไม่มีรอยถอดน็อต
ราคาแบบนี้ต้องซื้อเลยด้วยนะ ลดลงมาเยอะแล้วนะครับราคาช่วงนี้น่าซื้อไปใช้งานนะครับคุ้มค่าแล้วนะครับ
ปลายปีแล้วราคารถก็จะถูกลง
ใช่จริงๆจริงๆพี่ๆช่วงนี้นะบอกได้เลยว่าสำหรับพี่ๆที่มีกำลังและก็หาเลือกซื้อรถผมว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุด
ใช่ค่ะปลายปี
นะครับ รถก็ราคาดีนะครับ
ใช่
ก็พยายามเลือกสภาพกันนิดนึงนะครับในการที่จะเอาไปใช้งานมือสองอันนี้เราแนะนำนะครับซื้อที่ไหนไม่เป็นไรซื้อที่ไหนไม่สำคัญรถสวยอยู่ตรงไหนก็สวยอยู่เต็นท์ไหนก็สวย
ค่ะ ค่ะ ใช่ ถ้ารถสวยจริง
นะครับ ใช่จอดข้างถนนก็สวยจอดในป่าก็สวย
ก็ยังสวย
ใช่ครับแต่ว่า ต้องรถสวยด้วยนะครับถ้ารถสวยอยู่ตรงไหนอย่างที่ผมบอกสวยทุกที่เหมือนพระเลยอยู่ที่ไหนก็แท้
ใช่
นะครับแต่ว่ารถที่มาอยู่กับผมเนี่ย ผมเลือกที่สวยมาอยู่ไม่ใช่บอกว่าที่ผมสวยทุกคันแต่ไม่สวยผมไม่ซื้อแค่นั้นเองไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นรถที่ผมเนี่ย เนียบๆทุกคันสภาพหัวเหอเดิมอยากได้ตู้ไม่อยากได้ตู้ใบนี้อยากได้ใบอื่นลองมาเลือกดูถ้ามีสลับให้ได้
มีตู้ มีให้เลือกหลายใบ
ถ้ามีสลับให้ได้อยากได้กระบะ ถ้ามีก็สลับให้ได้ ราคาก็มาว่ากันอยากได้ใบใหม่ก็ได้
หรือไม่เอาอะไรเลยขายแต่หัวก็ขายขายไหม
คัสซีไม่เอาเหรอ
ไม่เอาก็เอาหัวกับคาซีไง
อ๋อหัวคัสซีขายดิรออะไรอ่ะ
ขาย
มาดิ มาเลยนะครับพี่ๆจะเอาไปทำดัมทำอะไรก็แล้วแต่จะไปต่อกระบะทำอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
นะครับหรือจะอยากได้กระบะก็เดี๋ยวเราดูให้นะครับใบไหนนี่แบตเปลี่ยนใหม่2ลูก
แบตเราเพิ่งเปลี่ยนให้นะคะ2ลูก
นะครับ เปลี่ยนใหม่2ลูกครับเพราะว่ามัน ติดยากบ้างบางทีอยู่ 2-3 วัน 3-4 วันบางทีเรานานๆติดทีไม่ติดก็เปลี่ยนให้เลย
ก็ซื้อใหม่เลย
นะครับ รถค่อนข้างสมบูรณ์นี่มาดูในตู้ก็ได้ เรียบร้อยอยู่รถ
วันนี้พี่เขาพลังเยอะให้เขารายงานแทนแล้วกันไปเที่ยวมาพลังเยอะ
เฮ้ยรายงานเยอะทุกคันแหละ
พลังเยอะนะ
นี่เห็นไหม ตู้เรียบร้อย ภายในเป็นไง ใช้งานได้เลย
เอาไปขนกระดาษ
ใช่แล้ว685ราคาแบบนี้มันได้รถปีใหม่ๆไฟฟ้าแล้วก็ 80,000 โลด้วยใช่ไหมน้องแหม่ม
ไม่ต้องเสียเวลาไปต่อตู้ต่อกระบะนะคะราคา
แล้วก็กระทะผ่าด้วย
ใช่ราคา กระทะผ่าแล้วด้วย
แล้วก็โอ้โห
ยางก็มิชลิน
80,000 โลด้วย
อุ้ยได้ดีหลายอย่างนะคันนี้
ใช่ ถ้าไม่ซื้อก็
ก็ไม่รู้ว่าไงแล้วล่ะ
ใช่หา
จะไปเลือกคันไหนก็ <laughs>
ต้องเอาอะถ้าถามผมอะ
แต่ว่าคันนี้สวยจริงค่ะมันตอบโจทย์แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเลยยางก็ดีกระทะก็ดีตู้ก็ดี
ถ้าหาต้องเอาอะ ถ้าหาต้องเอา คือช่วงนี้เราคือช่วงนี้พี่ๆรถในตลาดจะราคาดี
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นช่วงเงียบของทุกที่แหละ
อือหือ
นะครับทุกที่น่าจะเงียบๆเหมือนกันใครที่มีกำลังที่ต้องการใช้รถอยู่แล้วก็เลือกซื้อได้เลยช่วงนี้เพราะว่า
ค่ะ
เหมือนราคามันก็ดาวๆลงมาหน่อยนะครับอันนี้เราพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับ
ตรงๆ ค่ะ
ตรงไปตรงมาแล้วก็ ราคาเนี่ยเรามีกำไรช่วงนี้เราก็ขายนะครับแต่ถามว่ายอดขายแล้วเราก็ขายได้อยู่นะครับแต่ว่าเราก็ขายตามตลาด
อือหือ
ช่วงไหนตลาดแพง
อือหือ
เราซื้อแพงเราก็ต้องจำเป็นต้องขายให้เรามีกำไร ช่วงไหนเราซื้อรถได้ราคาหน่อยเราก็ขายให้พี่ๆในราคาที่น่ารักหน่อย
อ่า ใช่ค่ะ
นี่พูดกันแบบตรงๆอ่ะนะน้องแหม่มเนาะ
ใช่ใช่
รถมันโกหกกันไม่ได้อะ
ใช่ค่ะ
มันมีจังหวะที่มันถูกแล้วมีจังหวะที่มันแพง
ใช่
มันก็ต้องตามตลาดผมซื้อได้ราคาดีผมก็มาขายราคาต่ำได้ผมซื้อได้แพงผมก็จำเป็นต้องขายแพง นะครับ ไอ้ส่วนเรื่องพี่ๆจะซื้อถูกหรือซื้อแพงมันก็เป็นเรื่องของพี่ๆในการตัดสินใจ
ใช่ค่ะ
ชอบก็ซื้อ
ใช่ใช่
แต่อย่างเงี้ยที่แนะนำให้ซื้อคือรถมันสวยแล้วมันหาไม่ง่ายนะครับรถ
หายากนะ
บรรทุกที่วิ่งหลักหมื่นโลเนี่ยหาไม่ง่าย
ปกติต้องแสนสองแสนอัพอะ
200,000ยังถือว่าอยู่ในระยะใช้งาน
200,000 ถ้าเจอ
คันนี้ถ้าเป็นรถขนส่งหรือนั่นน่ะเซเว่นหรืออะไรที่เราเห็นง่ายๆอ่ะที่มันทั่วไปแฟดเฟิร์ดอะไรเนี่ย
หนักๆเลย
ถ้า ปี18ก็5 ปี
5 ปี
5 ปีเนี่ยเขาซัดกันแล้วขั้นต่ำคือ600,000 โล500,000 โลแล้ว นะครับนั่นคือ basic แล้ว
ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยได้ 80,000 กว่าโล
โอ้
แนะนำ
แนะนำเลยแนะนำ
ว่าซื้อได้เลย นะครับ ไมล์แท้ 1,000,000% นะครับไปเช็คได้นะครับ
เช็คดูได้ค่ะ เช็คได้
ไปเช็คได้นะครับรถเรา
การันตีอยู่แล้ว
มีมาตรฐานและก็ชัดเจนทุกคันนะครับที่เราขายนะครับ เรา เนี่ยมาดูได้เลย ต่างจังหวัด อยากซื้อทำไงน้องแหม่ม
โทรเลยโทรก่อนเลยค่ะโทรขั้นแรกเลยคือโทรแล้วเดี๋ยวค่อย
เงินสด
add ไลน์ขอรายละเอียดส่วนตัวกันอยากวางมัดจำขอรูปเพิ่มเติมขอวิดีโอคลิปอยากดูส่วนไหนทักไลน์มาได้เลยค่ะโทรก่อน
ก็ง่ายๆแนะนำเลยถ้าใครอยากเป็นเจ้าของข้อแรกเลยนะโอนตัง
โทรโทรก่อนสิไม่โทรจะรู้หมายเลขบัญชีอ่ะต้องโทรก่อน
อ๋อเหรอ อ๋อ เหรอ โอเคแล้วไงต่อ
โทรเสร็จแล้วก็ขอหมายเลขบัญชีเราวางมัดจำเราไม่ไปขายท่านอื่นแน่นอน
ใช่
ใช่
ถึงแม้คนอื่นจะให้แพงกว่า
ไม่แน่นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นค่ะเราขายความซื่อตรงอยู่แล้ว
ครับธรรมดาครับ
ลูกค้าวางมัดจำ
อะไรอะไรก็ต้องเปลี่ยนครับผมก็เริ่มแล้วครับ
มาโทรเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอดูภาพตรงไหนเพิ่มเติมเอกสารในการโอนรถถ้าแบบสงสัยอะไรเดี๋ยวหนูส่งให้ดูเพิ่มเติมค่ะ
<laughs> มาเลย รถอย่างนี้ไม่มีประเด็น
ใช่ถ้าอยากจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดเราก็มีไฟแนนซ์วิ่งไปแต่ถ้าอยากซื้อสด
ใช่รถ ได้เลย
ก็ยินดีมากๆเลย
โอ้ชอบเลยนะครับเงินสดเนี่ยมาเลยนะครับผมแพ้คำเดียวนี่แหละพี่ซื้อสดนะน้องโอ้โหเนี่ยคุยราคาได้ลื่นเลยนะครับ
ชอบ <laughs> เอกสาร ไวไวไวเอกสารเรื่องการโอนก็การันตีเหมือนเดิมโอนเองก็ได้หรือจะให้เราโอนก็ได้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับรับ
ค่ะ
การันตีการโอนทุกกรณี
รับการันตีเรื่องการโอนค่ะ
นะครับโอนไม่ได้เราซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยได้ซื้อใครคืนเลยนะครับ
ไม่เคยมีแต่ลูกค้าไม่ได้ใช้งานแล้วไปซื้อคืนแค่นั้น
มีนะมีนะครับ
แค่นั้น <laughs> ลูกค้าไม่รู้จอดไว้ทำไม
ร ถแบบนี้ซื้อได้นะครับต่างจังหวัด คุณพี่ๆนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็ซื้อได้เลย
น่าจะมีลูกค้าเก่าแหละ
เพราะว่ามันไม่ชนหนึ่งเลยคือมันไม่ชน
ไม่ชน อืม
สองไม่เคยทำสีมันไม่มีประเด็นเรื่องชนกับทำสีเพราะว่าถ้ารถชนอย่างที่ผมเคยบอกไปหลายๆคลิปนะครับ10 คนมองไม่เท่ากันทุกคน บางคนว่าชนเยอะบางคนว่าชนน้อย
ใช่
บางคนว่าโอ้โหถึงนี่บางคนว่าถึง จินตนาการยากครับต้องมาดูรถ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาพิจารณาด้วยตัวเองแต่ถ้ารถเดิมคือจบ
ใช่ค่ะ ใช่
เดิมทุกคน
ใช่
ไม่มีใครบอกว่าชนสักคนนะครับ
ใช่
เพราะว่าอย่างผมบอกว่าไม่มีชนไม่เคยทำสีจะไม่มีคนที่ไหนบอกว่าอ๋อคันนี้เคยทำสีเคยชนมาหน่อยไม่มีนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เราไม่คุยกันแบบหน่อยนึงไม่เอานะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
คือชนชนเลย
ชนคือชน
โดนคือโดนทำคือทำ
ใช่ ใช่
ไม่ทำคือไม่ทำนะครับไม่มั่วนะครับเราไม่มั่วนะครับเราไม่เอานโยบายนั้นเราไม่ทำบางบางไม่เอา
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่บาง
ครับนายหน้าบางคนนะครับรายงานรถผม
บางบาง
โดนบางๆพี่
พอไปดูเป็นไง
ไม่บาง
โอ้โห
ครับบางอยู่ข้างหลังหน่อยเดียวที่เหลือหนาตึกเลยนะครับไม่เอาเราคุยกันแบบนี้นะครับ
ตัดเลย
จัดไฟแนนซ์ได้แน่นอน
100% ใช่ค่ะ
650,000 ดาว 35,000 นะครับ
จ่ายค่าประกัน30,000
ค่าประกัน
ประมาณ
30,000 จัดโอน 10,000 ออกรถประมาณ
70,000
75,000 บาท
ใช่ค่ะ
นะครับรายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวส่งให้เป็น
ข้อมูลให้ดู
ในความเห็นแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ลองเข้ามาดูว่าส่งเดือนละประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ฝากถึงลูกค้าใน YouTube ทุกๆท่านนะครับ การต่อรองราคารบกวนให้โทรมาต่อนะครับ ต่อในคอมเมนต์ท่านจะไม่ได้อะไรกลับไปเลย
เราไม่สามารถตอบได้
ครับ เราไม่ได้ตอบไม่ได้หรอกบางทีเราก็ไม่เห็นกว่าจะเห็นก็ขายไปแล้วนะครับ
อืม ใช่
คือข้อแรกเลย ทำไมผมเนี่ยขายของผมบอกราคานะ
อือฮึ
ผมบอกราคาชัดเจนเลยว่าผมจะขายเท่าไหร่ ผมเปิดราคาชัดเจนเลยส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อขาย
อืม ค่ะ
อยากจะซื้อรถสักคันหนึ่งโทรหาผมเถอะ
อะฮะ
อย่าไปนั่งคอมเมนต์เลยไร้ประโยชน์
ค่ะ
ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ผมพูดตรงนี้เลยนะครับ พี่จะต่อราคาผมในคอมเมนต์แม้แต่พันเดียวบางทีผมไม่เห็นพี่ก็ไม่ได้คุยกับผมหรอกแล้วก็ไม่ได้ซื้อขายกันหรอกส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นซื้อรถหนึ่งคันราคา600,000กว่าบาทโทรมาเถอะครับค่าโทรศัพท์ไม่แพงหรอก
ค่ะ
เดี๋ยวซื้อรถโอนคืนไปให้ก็ได้ค่าโทรศัพท์นะครับ ผมเห็นมีอยู่ไม่กี่ท่านแล้วกัน ที่ต่อราคาในคอมเมนต์ ซึ่งผมตั้ง350,000ต่อ280,000อย่าทำนะครับ อย่างนี้อย่าทำนะครับ แนะนำว่าอย่าทำอย่าทำกับผมและก็อย่าไปทำกับใคร นะครับ
ราคามันทิ้งห่างกันเกินไป
ครับถ้าพี่ขายของผมจะไปต่อพี่บ้างนะครับ ไม่รู้พี่ทำอาชีพอะไร ถ้าผมรู้ ผมจะไปต่อพี่มั่ง สมมุติถ้าพี่ทำอาชีพ
ขายข้าว
จานละ30 บาท ผมต่อพี่เลย10 บาทได้ไหม
ได้ไหม
อย่างเงี้ย พี่เอาไปคิดเลยว่ามันต่อโทรมาได้ครับ
มัน
ราคาจะต่อเท่าไหร่มันเป็นสิทธิ์ของท่าน
แต่จะขายไหมอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ใช่สิทธิ์ของผม แต่ว่าโทรมาคุยกันก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปต่อแบบอย่างนั้นไม่เอามันไม่ได้เสียแน่นอน คือถ้าในมุมผมเขาเรียกว่าไม่ได้เสีย
มันไม่ได้ซื้อขายแน่นอน
ถ้าในมุมผมเขาเรียกว่าไม่ได้เสีย คือ พิมพ์เท่าไหร่ก็ได้ ไม่ได้ซื้อหรอก
ค่ะ
เพราะว่ากว่าเราจะมาเจอกัน หรือถ้าผมเห็นพี่อย่างเงี้ย280,000ถ้าผมพิมพ์ไปว่าขายพี่โอนตังหรือยังไง พี่จะมาซื้อหรือยังไง
ซื้อเลยไหม
คือผมไม่รู้ว่าพี่ต่อเอาอะไรอ่ะ คือ ผมเนี่ยนะซื้อรถใครนะผมต่อราคานะผมซื้อนะถึงแม้ว่าการต่อราคาครั้งนั้นของผมอ่ะผมดูรถพลาด
อืม
คือผมไม่เห็นหลังจากที่ผมพูดไปแล้วเนี่ย
อืม
แต่ผมก็ก้ำกลืนฝืนทนไม่เป็นไร ผมซื้อ
ก็ซื้อในราคาที่เราพูดออกไป
ใช่เพราะเราพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นก่อนที่พี่จะพิมพ์
ใช่
พี่พิมพ์มาเงี้ย280,000ถ้าผมตอบว่าขายพี่ซื้อไหม
น่าจะต่อเล่นๆไหมต่อแบบ
ก็แล้วไงอ่ะเราพิมพ์ขายแล้วไงต้องรอมาดูคอมเมนต์อีกทีหรือไง
อืม โทรดีกว่าค่ะ
แล้วถึงจะซื้อ
ไม่แต่ว่าก็มองได้อีกแง่หนึ่งคือเขาคงไม่ได้อยากซื้อจริงเพราะลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะโทรแหละพี่เขาคงต่อเล่นๆหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นก็อย่ามามันไม่ดีไง
อืม
มันไม่ดี เพราะฉะนั้นก็
ไม่พิมพ์กันแบบนี้เนาะใช
รบกวนพี่ๆนิดนึงครับรบกว่นพี่ๆนิดนึง
เดี๋ยวลูกค้าท่านอื่นจะสับสนกับราคา
ใช่จริงๆว่าบางทีเวลารถเราตั้ง3-4 แสนอย่างเงี้ยมาต่อ280,000อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับพูดตรงๆเลยนะครับ
ราคามันไม่สมเหตุสมผลมันขายไม่ได้ใช่ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เอาว่าไม่ดีแล้วกัน ไม่อยากจะ พูดว่าอะไรกันมันเป็นสิทธิ์ของทุกท่านคือราคาเนี่ยผมไม่เคยว่าเลยนะพี่จะต่อผมเท่าไหร่มันเป็นสิทธิ์ของพี่เลย
ค่ะค่ะอาโอเคเป็น
พี่อยากซื้ออะไรพี่แจ้งผมผมขายได้ผมขายผมขายไม่ได้ผมก็จะแจ้งว่าผมขายไม่ได้ครับ
ครับ
แค่นั้นเลยนะครับ มันไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้น การซื้อการขายไม่ยากนะครับ ผมเนี่ยชัดเจนง่าย
อือ
อย่างเงี้ยผมตั้ง685พี่โทรมาดิ
ค่ะ
พี่อยากซื้ออะไร650,000ถ้าผมพอจะผมขายให้ผมขายเลย
ก็ขายเลย
นะครับหรือว่าถ้าผมบอกพี่ไม่ไหวจริงเพิ่มให้ผมหน่อยได้ไหมมันมีค่าใช้จ่ายมีค่าโอนก็ว่ากันไปคุยกันแป๊บเดียวรู้เรื่องเลยโทรศัพท์นะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยรถมึงต่อได้ทุกคันอะเอาที่พี่อยากซื้อ
ค่ะ ค่ะ ต่อได้ต่อได้แต่ส่วนใหญ่ก็ลดทุกคันนั่นแหละ
เราโหน้ำใจเรามีอยู่แล้วจริงๆบางทีรถไปรถ
เออแต่เราก็จบด้วยการเจรจาใช่
ได้บางทีรถเก่าๆเนี่ย ราคาเนี่ยจบตรงเนี้ยที่หนึ่งโหเราไปซ่อมมากมายนะครับ
บานปลาย
แต่เราไม่เคยแบบไปนั่งแบบโหไม่อยากขายแล้วว่ะ
<laughs> กำไรน้อยว่ะอะไรเงี้ยไม่มานั่งคำนวณ
ไม่มีนะ แต่มีนะมีมานั่งบ่นกับน้องแหม่มแหม่มเกือบขาดทุนว่ะคันนี้ ก็มีแต่ก็ทำไงครับขายแล้ว
ก็มีบ้างมีบ้างแต่ไม่เป็นไรใช่ก็เราตัดสินใจขายไปแล้ว
ใช่เพราะถ้าเกิดผมพูดว่าเอ้ยไม่ขายแล้ว ผมเนี่ยไม่ค่อยเดือดร้อนนะเพราะผมไม่ค่อยได้คุยลูกค้าบางทีน้องแหม่มคุณหมีอย่างเงี้ยคุยกับลูกค้าโดนด่าเสียคู่เสียคนเหรอ นะครับเพราะฉะนั้นตามนี้นะพี่ๆผมเชื่อว่าลูกค้าของผมหรือพี่ๆที่ดูใน
ค่ะ
YouTube ผมเนี่ย
น่ารักแหละ
ทุกคนนะครับ
น่ารัก
มีบ้างบางคน
มีบ้างมีบ้าง
ธรรมดาธรรมดาครับธรรมดา
ดื้อเกเรนะ
<laughs> เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมี
<laughs> ค่ะ โอเคมีหลายความคิดเห็น
<laughs> นั่นแหละครับ ประมาณนึง ไม่เป็นไร
ต่างคนต่างมุมมองไม่เป็นไร
คันนี้ใครชอบ NLR 130 แรงชัดๆเลย สวยๆวิ่ง 80,000 โลราคา
ปี 61 685,000 บาท
685 นะครับราคาผมแจ้งเลยนะ
685 ค่ะ
ใครที่ดูคลิปยังไม่จบให้ดูมาตอนนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน685จัดไฟแนนซ์ได้ 650,000 ที่เหลือท่านคือเงินดาว
ค่ะ
นะครับ685จัดได้ 650,000 คือท่านต้องดาว 35,000 บาทนะครับรวมออกรถรวมประกันเนี่ยรวมค่าจัดโอน 10,000 ประกัน 30,000 ถึง 35,000 ตีไปเลยนะครับท่านจะเสียเงิน 80,000 ไม่เกินแน่นอน
ประมาณนั้น
ในการออกรถเลยนะรับรถกลับได้เลย
ใช่ค่ะค่าใช้จ่ายในการออกรถประมาณ 80,000
ใช่พร้อมประกันชั้นหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
แล้วไม่งงนะ ซื้อกับผมไม่มีใครงงสักคนงงไม่ขาย นะครับเอาให้เข้าใจว่าอันนี้ไปไหน
อืม
อันนี้ไปไหนเงินออกจากกระเป๋าท่านเนี่ยไปไหนเข้าใคร
อืมอืม อืม
ไปอยู่ตรงไหน
อือฮึ
ทุกอย่างมีที่มาที่ไปทุกอย่างมีการ
ค่ะ
เห็นว่าจ่ายค่าอะไรไม่ใช่ว่าผมมาเก็บเองไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีค่ะ
ผมเก็บเองก็คือเงินดาวนี่แหละที่มันต่างกับยอดจัด
ก็ ใช่ก็35,000
เราก็ต้องเก็บเข้าเป็นเงินดาวของเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับที่เหลือก็ค่าจัดค่าโอนเนี่ยจริงๆเกิน
มันเกินค่ะ
แต่ว่า
เราเก็บแค่ 10,000 บาทเราเอา10,000 เดียว
เอาหมื่นเดียว มันเกินครับมันจะบอกได้เลยว่ามันเกินจริงๆ ใครไม่เชื่อไปโอนเอา
ลองไปโอนรถบรรทุกดูสักคันหนึ่ง
ผมให้เอกสารนะครับตามสบายไม่เคยซีเรียสเลยเราเนี่ยดูแลเราเนี่ยโอ้โห อ้าวดีผมไม่มีอ่ะ ดีผมว่าพระ ใช่ไหมน้องแหม่ม
ใช่
รถราคาแบบเนี้ยวิ่งแบบเนี้ยราคาแบบเนี้ยใครขายไม่มี นะครับ มีถูกๆแล้วก็ซื้อกัน นะครับชอบมาเลย
ใช่ค่ะ
มีให้ดูอยู่ที่นั้น
โทรเลย ใช่ค่ะ
โทรเลยโอนเลยไวเลยนะครับ ให้รีบให้ร้อนเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ รับเทิร์นรถทุกรุ่น
รับค่ะ รับซื้อทุกรุ่น รับแลกเปลี่ยน
บางรุ่นก็ไม่อยากรับ
ต่อให้ไม่อยากรับก็รับ เพราะว่าลูกค้าเอามาเปลี่ยน
ใช่ ใช่แล้วก็จอดงอมเลยคันนี้ เอ้าไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของผมแล้ว
ไม่เป็นไร โอเค ค่ะ
เรื่องของพี่ก็จบไปแล้วเพราะว่ารถไปส่งกลับรถกลับมาเรื่องของพี่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่ก็ไปใช้ของพี่ ผมก็มารับ
อือฮึ
ส่วนของผมไม่เป็นไรผมบริหารจัดการเอาเอง
ค่ะ
นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดให้พูดบ้างไหมเนี่ยแม่ไม่ได้พูดเลยไม่เอาแล้วไม่พูดแล้วเบื่อแล้ว
ฝากกดไลค์เอาดิพูดดิ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ฝากกดติดตามอะค่ะ
ฝากทุกคลิปแล้ว
พูดง่ายๆกดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่องรถบรรทุก4ล้อสวยๆไว้ด้วยค่ะ เราจะมีคลิปมาอัปเดต ให้ดูแทบทุกวันถ้าตากล้องเขามานะคะ ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยววันหลังผมจะถ่ายตากล้องให้ไหมว่ามันทำอะไร
ตากล้องหล่อนะ
เพราะว่ามีหลายๆคนถามมาว่าตากล้องคืออะไรวะทำไมตากล้องมันชอบ
อยากเห็นตากล้อง
ไอ้นี่วะ
เกเร
บางคนก็บอกไล่ตากล้องออกไปเลยเปลี่ยน
ไม่ได้ตากล้องมือโปร
เราก็ไม่ได้นะครับ
<laughs>
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นให้
โอเคค่ะฝาก ประมาณนี้ฝากด้วยค่ะ
ไลน์เดี๋ยวขึ้นให้ ใครกดถูกใจก็ได้เลยนะครับใครจะขายรถก็
ได้เลย
โทรได้เลยนะครับรับซื้อทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย
ค่ะ
นะครับคลิปรับซื้อไม่ค่อยได้ถ่ายเลยช่วงนี้พี่ๆบางทีไปซื้อมัน เรียกอะไรฉุกละหุกอะ
ฉุกละหุก
บางทีขึ้นเครื่องบินมั่งกว่าจะลงพอนึกออกอ้าวเฮ้ยซื้อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทันเดี๋ยวขอไปเตรียมอุปกรณ์กล้องก่อนเฮ้ยแล้วกล้องมีของใหม่ออกแล้วฮะโอเคได้เสียตังค์แล้วนะครับโอเคพี่ๆสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้
สวัสดีค่ะ
สนใจโทรมาเลยนะครับสวัสดีครับ